สวัสดีครับผมโอคามิและนี่คือเกม Dark soule 3 นะครับ เฮ้ยวันนี้ผมจะมาตีอ่าบอสกระดูก ในสุสานกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยนี่กิ้งไปก่อน เฮ้ยไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ย ผมเคลียร์ทางไว้นิดนึงแล้วล่ะ แต่ยังไม่เข้าไปตีมัน เราทำคลิปอย่างเดียว เย้ยๆหนูยักษ์หนูยักษ์มาจากไหนเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมองไม่เห็นทาง อ่าหนูยักษ์ตามวอวอวอต เอ้ยทำไมรอบนี้มันตามไกลจัง อ้ายตีสะพัด ดันหนูยักษ์ไว้ เฮ้ยมันดีดออกมาฟันเลย โอเค ตัวนั้นพวกนั้นไม่ตามมาด้วย น่าจะได้โซฟี ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะโซฟี <laughs> ตลก เอาละนี่จุดตีบอส ใช้เทมก่อน <laughs> มีตั้งยี่สิบเก้าอัน จัดมา ไปลุยเลย อืม นี่กูแค่แตะแก้วนะเนี่ย ถ้ายกดื่มจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคมาละ มันอยู่ด้านหน้าเรานี่แหละมันแค่วางของรอไว้ ผมจะเดินไปตรงนี้เออนี่ไง ง้างเต็มที่ อัดเลย เอาละเข้าเข้าเข้ารีบเข้ารีบเข้าไปไหนทำอะไร ท่าอะไรเนี่ย ท่าปล่อยควันเปล่าวะ ไม่ใช่ ท่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ฟันก่อน ท่าอะไรอุ้ยเกือบโดน ทุบพื้นทุบพื้นโอเค ตีกำไรมันแตก ไกลละไกลละ อันนี้ท่าอะไร ไม่รู้ ไม่พ่นควันเหรอ เยอะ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  เดี๋ยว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  ดูของแป๊บ ทำอะไร พ่นควันถอยเลย ควันนี้ถ้าเผื่อเราโดนมันจะโดน damage ด้วยนะครับ ระวังระวัง ไปควันจางละ อ่าคานเข้ามาให้ถึงที่ดีจัง เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุบขึ้น ลบโอเคได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยตอนมึงทุบเนี่ยกำไรไม่แตก เฮ้ย ทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นควันปะเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวเรียกพวกไอ้บ้าเอ้ย แย่ละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบไม่ทันไม่เป็นไร เข้านิดนึง เย้ย อย่า ขอตีกำไรหน่อย กิ้งหลบกิ้งหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมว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  วิ่ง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 โอเคโอเค กินกิน โดบให้เต็มเลยเออเอออุ้ย กำลังจะว่าเคลียร์พวกมันให้หน่อยอ้าวเฮ้ยดาบมาจากไหนวะ เดี๋ยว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  ทุบมาหลบได้สวย ตีตี กำไรกำไรกำไร กำไรแล้วแล้วใช่มันกำไรแล้วติดติด ติด เออควัน เออเออตายแล้วไม่ต้องลุมไม่ต้องลุม ตายแล้วกูตายแล้ว โอ้ย เย้ย อ้าวลืมเติม ember แย่ละเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกหมอกหมอกระวังหมอก ทางสักทีดิเฮ้ย โอเค เยอะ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  ทำอะไร อ๋อโอเค อันนี้ฟาด ขอตีมือนี้หน่อยอย่าเพิ่งไปสิลูก อันนี้ท่าอะไร โอ้ท่าปล่อยควัน วิ่งเลยจ้าโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเอื้อตาย <laughs> กูตายแล้ว มา ไอ้หนู เอ่อ เยอะเยอะเยอะ เอาเอามือนี้ก่อนแล้วกัน ไปไหนอ่ะ อ่า เฮ้ยหลบ โอ้โหหลบยังไงให้โดน อย่าเอาหน้ามาใกล้ดิ เอ้ยหมอกหมอกหมอกปะเนี่ยไม่ใช่หมอกเนาะ ดื่ม เฮ้ยท่านี้น่าจะหมอกถอยก่อน อ่าหมอกจริงด้วย ดีที่ถอยออกมา โยนถึงไหมวะ ถึงก็บ้าละ ไปเลย ล็อกเป้าไว้ที่มือแล้ว ไม่ใช่นี้อันนู้น เรียบร้อย อันนี้ ต่อเลย ยาวๆ ยาวๆจ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหมอกหมอกหมอก อ้าวอ้าวอยู่ตรงนี้ก็ได้เลยเหรอ อ้าวเพิ่งรู้ความรู้ไหม อันนี้เพิ่งรู้จริงๆ โอเคเหลืออีกอันเดียว ต้องคอมโบให้แตก เอ่อมือหายไปไหน โอ้ยโดนโดนอันนี้โดนเอื้อตาย มาอีกรอบเว้ย อ่าคานมาคาน อ่า ยกมือ ยกมือทำไมลูกหึ ตีโอเค ง้างเต็มที่เลย อ่า ม้วนหลบ โอ้ยม้วนหลบอีกรอบโอ้ยเกือบแล้ว ต้องดูจังหวะดีๆ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยกคอขึ้น แสดงว่าหมอก เราจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็หลอยมันซะ เอาจริงดิ เออแตกสิ เอาจริงดิไม่ใช่อะไรนะเมื่อไหร่มันจะแตก ทุบพื้นโอเค ง้างเต็มที่ ตีตีตี ยกคอ ยกคอหลบตรงนี้ หลบไว้หลบไว้หลบไว้ ระวังมันคานแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมืออื้อหือยกมือมองไม่เห็น กินเลือดแล้วก็ลุยเลย ยกอีกละ โอเครอด ตีตีอีกที พัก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  เดี๋ยว เสร็จนี่ไปอัพ stamina ดีกว่า ม้วนหลบ ตี ตี ได้ละ อีกแค่เดียวอีกแค่เดียว ดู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  ท่านี้อะไรเนี่ย หวังว่าคงไม่คานนะ กลัวท่าคานมากเลย เสกเพื่อน ในเสกน้อง ใช่เสกน้องจริง ยังยังไม่แตกยังไม่แตก ได้ละสวยงาม โอเคไฮลอด อ่ะแล้วออกอ๋อ มันออกให้เอง อะไรเงี้ย อ้าว แก้วปัญหา โอ้ยตาจะบอด แสบตาแสบตา เรียบร้อยแล้ว มึงอย่าไปแตะมันอีกรอบนะ แล้วไงต่อ อ๋อ ประตูเปิด ลืมไปหมดแล้ว ข้างหน้าเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจะเซฟอีกทีตอนบอนไฟต่อไปแล้วกัน อันนี้ก็เดินชิวๆไปก่อน แล้วไงต่อลูก โอเค cutscene จบแล้ว เย้ย โอเค set bonfire อืม soul ก็เยอะอยู่ เอาเวลได้เวลหนึ่งอะ นี่คืออะไร Is a dead อ้าวเหมือนกันเลย แตกรอบเข้าสู่ boss fight อีกรอบ จี จี วีรอด Firework อืมอืมที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน คนก็สรรหา <laughs> การไม่เขียน อืม อ๋อ เมืองนี้ เมืองนี้ต้องใช้ตุ๊กตา ซึ่งผมยังไม่มี เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเอาแล้วกัน ไหนดูซิ ตรงนี้มีของไหม ไม่มี ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มีจิ้งจกยักษ์อะนะ โอเคครับ งั้นผมขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปละ